เมื่อก่อนท่านผู้ชมคะต้องบอกก่อนนะคะ เป็นทีมชาตินะคะยิมนาสติกลีลาเดี๋ยวเราจะมีการตีลังกาห้อยโหนอะไร
ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหห้อยโหนเลยทีเดียว
เล็กน้อยไม่ใช่ <laughs> อ่ะเป็นยังไงบ้างกับการเล่นละคร ยากง่ายขนาดไหน ยากกว่าการเล่นกีฬาไหม
มันก็ยากไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
แต่ว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมาเล่นละครหรือว่ามาแสดงอะไรได้เลยอะค่ะ แต่ว่าพอเริ่มเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่ะ ได้เข้ามาเป็นตัวละครมากขึ้นก็รู้สึกสนุกค่ะ เหมือนเหมือนค้นพบตัวตนในอีกด้านหนึ่ง
อ๋อค้นพบตัวตนว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ก็
ไม่ใช่เกิดมาเพื่อแบบยิมนาสติกลีลาไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ ก็เหมือนมันก็เป็นสิ่งค้นพบว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลย
เริ่มติดอกติดใจกับการแสดง
ค่ะ
แล้วเหมือนกัน
ค่ะ รู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทาย
แต่เบรกแรกเทปแรกนี่คือต้องแบบว่าฉากแรกนี่คือต้องเทค
เอ่อก็น่าจะไม่เยอะมากแต่ว่าตอนแรกอาจจะยังไม่คุ้นก็คงมีบ้างนิดหน่อย
อืมถือว่าโอเคนะแกงส้มสำหรับนักแสดงหน้าใหม่
ครับ ครับ
แล้วแบบซีนแรกฉากแรกนี่คือแบบว่าเทคไม่เยอะอ่ะแกงส้มของเราเจอไปกี่เทค
ผมนะครับก็ของผมก็เจอหลายอยู่ครับ
เออ
<laughs> ไม่หรอกครับคือจริงๆเราเป็นนักแสดงใหม่ทั้งคู่ฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเราพอเราเริ่มมาทำงานเอ่อละครเนี่ยเอ่อทีมงานเขาก็เลยอยากให้เราเอ่อเขาเรียกว่าออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าเราก็พูดจริงว่าครั้งแรกที่ออกกองที่ที่ไปที่กองถ่ายเนี่ยเราก็จะยังงงๆอยู่ว่าแบบบางทีลายกล้องไม่ได้หรือว่าเอ่อบางทีแบบเล่นแล้วบังนักแสดงคนอื่นอะไรเงี้ยฮะคือเขาก็จะมีเอ่อพี่ๆเขาจะคอยแบบว่าสอนเทคนิคต่างๆในการแสดงใช่เราก็เลยคุ้นเคยมากขึ้น
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่อีกคนหนึ่งเก๋าเกมแล้วอาจจะช่วยกัน แต่ตอนนี้ด้วยความที่ใหม่ด้วยกันทั้งคู่ช่วยกันบังหรือเปล่ากล้อง
<laughs> ก็จริงๆก็จะงงๆกันแรกๆครับตอนเข้าคู่กันก็จะแบบเอ้ยกล้องนี้ไม่ได้บางทีบังกันเองตลอดเลยอะไร
ตอนแรกก็เฮ้ยไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับกล้องไหนกล้องไหน
ไม่มีใครเสียเปรียบซึ่งกันและกันนะคือใหม่ด้วยกันทั้งคู่
ใช่ครับ ครับคือบังกันตลอดครับ
บังกันตลอด
แล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะเราต้องแบบถ้าถ้าเราไม่ช่วยกันเราก็คงล้มกันทั้งสองคน
เออใช่ครับ
แสดงว่าก็ยังดีที่แบบว่ารู้ซึ่งกันและกันรู้ใจซึ่งกันและกันไงคือใหม่ด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครเสียเปรียบซึ่งกันและกันก็โอเคอีกอีกอย่างเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็คือเหมือนเราสบายใจเวลาทำงานเนี่ยก็เราจะเพราะอย่างอย่างตอนตอนแรกๆตอนที่เราเข้ากับเอ่อพี่นกสินใจหรือว่าพี่นิวสันติสุขเนี่ยคือเขาเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่เราก็จะมีเกรงๆบ้างแต่ว่าพอเป็นน้องเนี่ยหรือว่าเป็นพี่นิวชัยพลซึ่งซึ่งเราก็สนิทกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะคือเวลาเล่นก็จะสบายมากขึ้นใช่
ค่ะ อ่าไหนๆก็พูดถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่นกสินใจพี่นิวศรีสุขแล้วเป็นยังไงบ้างปันปันพอรู้ว่าเราต้องร่วมงานกับนักแสดงแบบโอ้โหมีฝีมือแบบเฉียบคมขนาดนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็กลัวนิดหน่อยค่ะว่าเหมือนถ้าเราเล่นไม่ได้ล่ะแล้วเขาจะโมโหไหม
อื
เหมือนเขาจะโกรธเราไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพอมาเล่นแล้วพี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองมากเลยค่ะมีเขาสอนแล้วก็ให้คำแนะนำด้วย
ม เขาสอนอะไรปันปันบ้างคะ
ก็เหมือนเรื่องมุมกล้ องอะไรแบบเนี้ยค่ะว่าเนี่ยอย่าไป นี่กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามนะอย่าไปบังลายกล้องอะไรเวลาคุยก็ต้องมา mark นี้อะไรแบบเนี้ยค่ะสิ่งที่เหมือนเรายังไม่เคยเรียนมาก่อน
เรียกว่าเราก็ได้วิชาจากพี่ๆเหล่านั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวแกงส้มเองล่ะคะ
คือจริงๆผมจะเข้ากับพี่นกกับพี่หนุ่มเยอะมากนะก็คือเขาเขาจะคอยอย่างอย่างอย่าง
ค่ะ
basic พื้นฐานเลยก็อย่างที่บอกว่าเรื่องมุมกล้องเรื่องการไม่ให้บังกันแล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะบอกคือบางทีเขาสามารถบอกรายละเอียดของตัวละครของของของตัวเราได้ได้มากขึ้นเพราะว่าบางทีเราเราตีความมาหรือเราอะไรเงี้ยเราอาจจะมองในมุมเดียวแต่ว่าเขาเป็นอีกอีกคนหนึ่งที่เข้าเข้าคู่กับเราแล้วเขาก็มองตัวละครของเราในอีกแบบหนึ่งด้วยแล้วก็เหมือนมาแชร์ความคิดกันนะครับเขาก็แล้วเขาก็ยังแบบ คือเล่นกับพี่นกพี่หนุ่มเนี่ยเขาส่งอารมณ์เต็มที่อยู่แล้วมันเลยทำให้เราอ่าสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าบิวอารมณ์ตัวเองขึ้นไปได้อีกเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้ง่ายขึ้นในการแสดง
อืมมีทั้งคือในแง่ของเอ่อได้ร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพเราก็จะได้เรื่องของแบบฝึกอารมณ์มาบิวให้เราแบบว่าสามารถที่จะเล่นแบบพยายามสู้เขาให้ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่มันก็จะได้แบบความสมจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อ่าย้อนกลับตั้งแต่แรกหลังจากที่พอรู้ว่าได้ร่วมงานได้แสดงเรื่องบ่วงรักเล่นละครครั้งแรกเป็นยังไงความรู้สึกแรกของปันตื่นเต้นดีใจ ลุ้นขนาดไหนคะ
ก็พอได้รู้ว่าเราจะมาได้เล่นเรื่องนี้อะค่ะก็ก็ให้คุณปอฟังบทมาอ่านเราก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะเพราะไม่เคยดูเวอร์ชันเก่าไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ค่ะ หนูคงอ่านเกิดไม่ทันนะพี่ว่า
ค่ะแล้วพอมาอ่านนี่เราก็ แบบว่า ตกใจมากเลยค่ะว่ามันดราม่าแล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นมากค่ะก็เลยแบบโอ้คิดว่าเราต้องทำการบ้านเยอะแน่เลยเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างจะหนัก
เป็นยังไงบ้างดีใจขนาดไหนที่แบบว่าจะได้เข้าวงการบันเทิงเต็มตัวด้วยการแบบเล่นละครเรื่องแรก
ก็ดีใจมากเลยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าบทนี้มันเหมือนท้าทายอะค่ะมันไม่ได้เล่นได้ง่ายๆก็เลยต้องทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานกับพวกพี่ๆทุกคน
อืมคุณแม่ว่ายังไงบ้างในฐานะที่คุณแม่เคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นอย่างดีเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็ดีใจไปกับหนูด้วยค่ะเพราะว่าคุณ
ค่ะไม่ได้ห้ามใช่ไหมว่าเอออยู่วงการมันเหนื่อยนะปันปัน
ค่ะ ก็ ก็นิดหน่อยค่ะว่าแบบเราไหวไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะต้องเรียนไปนะแบบว่าเรียนก็ห้ามทิ้งนะแม่ก็บอกอย่างนี้ค่ะแม่ก็บอกว่าเราจะเหนื่อยเป็นสองเท่าแต่ว่าก็ต้องพยายามจะไปให้ได้
คุณแม่ก็เรียกว่าสนับสนุนเต็มที่
ค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่อยากให้เราเหนื่อยมากเกินไปก็คอยให้กำลังใจอยู่ที่บ้าน
อ่ะปันอ่ะปัน
เออ
จะบอกว่าปันปันแกงส้ม character ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างบ่วงรัก
<laughs> ฮะ ของผมก็จะเล่นเป็นชนะศึกนะครับ character ก็จะเป็น
ชนะ
ใช่
ชนะทุกศึกเลยออกรบเนี่ยไม่มีแพ้
ใช่ครับชื่อก็ชื่อก็สุดยอดแล้วฮะก็ต้องบอกว่า
ยอดแล้วฮึกเหิมทันทีเลย
ฮึกเหิมฮะก็เป็นคนแบบว่า คือเขาเป็นคนที่ฐานะทางบ้านดีมากดีมากๆแล้วเขา
ตรงกับชีวิตจริงของแกงส้มไหม
โอ้ไม่เลยครับ คือเขาเป็นคนที่บริหารบริษัทใหญ่มากนะฮะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าคนที่ทำงานกับเขาเนี่ย
ครับ
ต้องเป๊ะคือถ้าใครแบบไม่ทำตามที่บอกเขาก็จะแบบเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อันนี้ก็ตรงกับชีวิตจริงของแกงส้มเหมือนกัน
ผมเป็นคนอารมณ์ดีครับผมเป็นคนอารมณ์ดีมากครับก็คือเขาเขาเป็นคนซีซีเรียสแต่เขาเป็นคนมีเหตุผลมากก็เพราะว่ามีเหตุผลมากนี่แหละเลยทำให้ทุกอย่างเขามองเป็นแบบทุกอย่างเป็นเหตุผลหมดเลยความเรื่องความรู้สึกเขาเลยจะมองข้ามไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนที่เหมือนกับข้างนอกจะดูแข็งๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆข้างในเขาเป็นคนแบบคิดเยอะมาก
ไม่อารมณ์ดี เท่าที่พูดมาเรียกว่า character นี่คือแตกต่างกันจากตัวจริงของแกงส้มอย่างสิ้นเชิงมีอะไรที่คล้าย
คืออย่างอย่างถ้าถ้าเหมือนก็คือคงเป็นเรื่องความจริงจังเพราะว่าผมก็จะมีวัฒนธรรมงานที่ค่อนข้างแบบ แบบจริงจังคือเราก็จะจริงจังกับงานมากก็จะคล้ายๆแต่สิ่งที่ต่างแล้วก็ต่างเยอะมากก็คือหนึ่งคือเรื่องของอายุของตัวละครคือเขาจะแก่กว่าผมประมาณเจ็ดปีฮะเจ็ดแปดปีแล้วเขาก็เป็นนักธุรกิจด้วยซึ่งผมก็ ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าเข้าใจว่านักธุรกิจเขาคิดอะไรกันเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่ระดับแบบบริษัทใหญ่มากอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องไปทำการบ้านตรงนี้เพิ่มแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องดูว่าคนอายุยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเขาคิดอะไรกันบ้างเวลาเขาทำงานอะไรเงี้ยก็คือต้องไป ก็อาศัยแบบสอบถามแบบไปหาข้อมูลเพิ่มจากแบบคนที่เขาเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วหรือว่าเอ่อครูที่สอน acting เขาก็ให้ข้อมูลเราได้อะไรเงี้ย
อืมหมายถึงว่า character ช่วงวัยอาจจะค่อนข้างต่าง
ใช่ใช่ต่างกันเยอะมาก
เป็นนักธุรกิจที่แบบรู้สึกว่าจะแบบห่างจากตัวจริงของเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะมาถึงน้องปันปันบ้างเป็นยังไงบ้าง character เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เอ่อทองนะคะก็จะเอ่อเป็นคนมองโลกในแง่ดีอะค่ะแต่ว่าเติบโตมาในครอบครัวที่จนแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ไม่เคย
หน้าตาหนูไม่โซนนะพี่ว่า
เออ
เออนะเมื่อเทียบกับแกงส้มแล้วหนูน่าจะ
ไม่ไม่เคย
เอ๊ะ
ไปเข้าใจ
เออ
เออ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบว่าด้อยโอกาสไปกว่าคนอื่นนะคะคือรู้สึกว่าเกิดมาในครอบครัวที่มีแม่กับพี่ที่รักเราแล้วก็เกิดมาครบสามสิบสองแค่นี้ก็เหมือนแบบว่าพอแล้วเหมือนว่าเราก็โชคดีมากแล้วก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนน้อยใจในโชคชะตาอะไร
พอเพียง
เป็นคนมองเป็นคนมองโลกในแง่ดีถือว่าโอเค
ค่ะ
ในในเรื่อง
แล้วก็ ต้องทำงานช่วยแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเสียแล้วแม่ก็เป็นหนี้ ก็เลยต้องพยายามหาเงินช่วยที่บ้านกับครอบครัวก็เลยไปสมัครงานหลายๆที่จนมาได้บริษัทพระเอกค่ะ
อืมก็ต้องบาบ้ากันแถวกับพระเอกนะอืมอ่ะแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างฉากที่รู้สึกว่าหินโหดแล้วแบบรู้สึกว่าโหยากลำบากกว่าจะผ่านไปได้ปาเข้าไปสิบยี่สิบเทคอย่างนี้คะหรือง่ายทุกฉาก
ใช่ครับ ไม่ครับ คือมันก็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 มีฉากที่ยากมากๆแบบ คือมันเป็นฉากที่ต้องใช้อารมณ์มากๆ แบบดราม่าเข้มข้นมากๆ อันนี้ก็จะเป็นอ่าคือเข้ากับพี่หนุ่มสันติสุขแล้วคือมันเป็นฉากที่ดราม่าแบบโอ้โหถึงที่สุดเลย เราก็เลยแบบว่า มันค่อนข้างจะยากเพราะเราเป็นด้วยความที่เราใหม่ด้วยเราเราไม่สามารถที่จะทำทุกเทคให้ให้มันให้มันออกมาได้เหมือนแบบออกมาแบบได้ได้ทุกเทคอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งเราแบบหนึ่งเรื่องเรื่องของสมาธิอะไรหลายอย่างแล้วความเป็นว่าบทมันดราม่ามากๆเงี้ยเราก็อาจจะยังจับได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีหลายหลายเทคหน่อยใช่แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้ถึงขั้นยี่สิบเทคก็คงไม่ถึงขนาดนั้นอันนั้นคงร้องไห้กันจนตาเปื่อยเลยฮะ
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็มีฉาก
ตื่นมาตาบวม
ก็มีฉากดราม่าร้องไห้
ใช่ก็มีครับ
อ่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะแกงส้มเรามีเทคนิคไหมมีใครสอนเราไหมว่าแบบถ้าเกิดต้องร้องไห้เราต้องนึกถึงเรื่องอะไรหรือมันจะต้องเอาน้ำตาออกมาให้ได้ยังไง
ฮะ คือจริงๆ
หรือใช้ยาหม่อง
โอ้ไม่ฮะก็ก็คือจริงๆเขาเขาก็ให้เอาจากประสบการณ์ของตัวเราก็แล้วแต่แต่ละคนก็จะมีต่างกันออกไปก็เขาก็ให้นึกถึงเรื่องที่เรารู้สึกว่าเอ่อคิดแล้วมันรู้สึกกระทบจิตใจเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรแกงส้มที่รู้สึกว่ากระทบจิตใจมากที่สุด
ก็จะมีเรื่อง ผมก็จะเป็นเรื่องของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของคุณพ่อคือคือถ้าเป็นเรื่องเรื่องของครอบครอบครัวอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ผมว่าทุกคนแหละครับถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวก็จะทำให้เรารู้สึกแบบมันกระทบจิตใจเรามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ก็ก็ยังแบบยังมียังมีอ่าเขาเรียกว่ายังไม่สามารถทำได้แบบทุกครั้งอย่างที่บอกนะฮะเพราะว่ามันเรายังใหม่ด้วยแต่ว่าน้องปันปันนี่เขาเก่งมากเรื่องร้องไห้
อืมน้ำตาสั่งได้เลยดีดนิ้วนี่คือน้ำตาแบบร่วงแบบ
โอ้โห สุดยอดครับตาบวมทุกทุกวันเวลาไปถ่าย
บวมจนถึงวันนี้นี่ก็ยังบวมอยู่
เออ
ยังไงอ่ะเขามีเทคนิคแล้วนึกถึงครอบครัวก็จะเศร้าก็จะรู้สึกว่าแบบสามารถร้องไห้ได้ปันปันนึกถึงเรื่องอะไรหรือเรามีเทคนิคพิเศษ
ก็ครูเขาก็บอกว่าให้เอ่อมีสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวละครนะคะคือตั้งสมาธิไว้ก่อนแล้วเหมือนบีบขึ้นเยอะๆแล้วก็เหมือนเขาส่งอะไรมาคือให้เราเป็นตัวละครจริงๆมันก็จะทำให้เรา sensitive กับเรื่องเงี้ยค่ะบางทีหนูก็นึกถึงคุณพ่อนึกถึงคุณพ่อก็แบบว่ามันก็จะร้องไห้
คือเราเอาตัวเราเองไปเป็นละครเป็น character ของตัวละครตัวนั้นให้ได้มากที่สุดแล้วไม่ได้เป็นปันปันไม่ได้เป็นแกงส้มแล้ว
ใช่เป็นตัวละครเลย ใช่ครับ ครับ
โหเทคนิคนี้นี่คือแบบว่าใครใช้ก็ได้ผลนะ
ใช่
คือเราสามารถที่จะสวมวิญญาณสวมตัวเราเป็นตัวละครตัวนั้นได้จริงๆใช่ไหมปันปัน
ก็พยายามค่ะ
พยายาม
<laughs>
อ่าเล่นละครเรื่องแรกก็เป็นพระเอกนางเอกกันเลยเป็นยังไงบ้างดีใจขนาดไหนแกงส้ม
ใช้คำว่าตกใจเลยดีกว่าครับตอนแรกเพราะว่า
ใจเลยยังไม่หายตกใจเลยมาถึงตอนนี้
ใช่ครับยังเต้นตื่นๆอยู่เลยครับตอนนี้
อืม
คือคือเราก็ออกจากบ้านมาจากจากบ้านเดอะสตาร์นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ได้ได้ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีอยากให้เล่นละครอะไรเงี้ยเราก็ตกใจว่าแบบคือตอนแรกก็คิดว่าคงได้เล่นเหมือนกับว่าเป็นเป็นแบบตัวรองตัวโจ๊กตัวอะไรอย่างงี้ไปก่อนคือ
ตัวสี่ตัวห้าตัวห
คืออ่า เอาฮาเอาฮาก่อนอะไรเงี้ยปรากฏว่า
เออถ่อมตัวนะเนี่ยเราอ่ะ
ปรากฏว่าคือคือเราไม่เคยเรียน acting จริงจังเนี่ยแล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยให้เป็นพระเอกเราก็ตอนแรกก็ตกใจพระเอกเราก็นึกว่าเออคงแบบไม่นั่นหรอกแล้วพออ่านบทปุ๊บโอ้ดราม่ามากดราม่าสุดๆเราก็เลยคิดว่า
ไม่ง่ายนะไม่ง่าย
จะเล่นได้ไหมเนี่ยคือมันก็มีทั้งทั้งทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันด้วยเพราะว่าผมผมรู้ว่าพอเขาเขาให้เราเล่นเขาก็ต้องคาดหวังในตัวเราว่าเราต้องทำได้ในระดับที่โอเคเป็นที่เขาถือว่าผ่านแล้วก็ก็แรกๆก็กดดันครับกดดันแล้วก็คือแต่ว่าคือทางทีมงานทางพี่ๆผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคืออย่าอย่าไปเครียดเพราะว่ายิ่งยิ่งเครียดมันก็ยิ่งยิ่งยิ่งเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็พอยิ่งเหมือนพอเราเริ่มเรียนรู้งานไปเงี้ยมันก็เริ่มเล่นสบายขึ้นเริ่มสบายตัวขึ้น
ส่องกระจกดูหน้าตัวเอง
นะ
หล่อพอเป็นพระเอกไหมแกงส้ม
โอ้โอ้ถามทุกคนดีกว่าครับว่าผมหล่อพอเป็นพระเอกได้หรือเปล่า
หล่อไหมหล่อไหมถามใครไม่ถามถามแฟนคลับอะแกงส้ม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนคลับแฟนแฟนคลับจะบอกว่าไม่หล่อได้ไง
ไม่ก็เดี๋ยวรอดูวันที่สามสิบนี้เดี๋ยวก็ดูว่าเป็นพระเอกได้หรือไม่ได้ <laughs> ครับ
เออนะ นอกเหนือจากหน้าตาจะหล่อไม่หล่อขึ้นอยู่กับความสามารถ
ครับ
ขึ้นอยู่กับฝีมือการแสดงว่าเราจะเล่นได้แค่ไหน
ใช่ครับใช่ครับก็
ก็ยังตกใจอยู่ตอนนี้
ก็ก็ยังก็ยังตกใจอยู่คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นครั้งครั้งแรกแล้วก็มันคงไม่ได้ออกมาแบบโอ้โหแบบเป็นถึงขั้นมืออาชีพคือเราก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็สุดท้ายแล้วมันจะออกเป็นยังไงหรือว่ามันจะมีกระแสตอบรับออกมาดีร้ายหรือว่ามากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็เราก็ยินดีรับฟังเพราะว่าเราก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนับสนุน
อืมก็ทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถอ่ะน้องปันปันรู้สึกยังไงบ้างกับละครเรื่องแรกแล้วได้เป็นนางเอกเลย
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก เพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเล่นละครหรือว่าจะมีความสามารถอะไรทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มาแนวนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพอ
หนูก็ออกไปทางลีลาลีลาของหนูไปแบบว่าเออ
ทำอย่างอื่นไปค่ะแต่ว่าพอเขาหนูได้มาลองทำอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สนุก แล้วก็เป็นสิ่งที่หนูชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆก็พยายามเต็มที่อะค่ะ แล้วก็พยายามทำการบ้านพยายามเอิ่มตั้งใจเอาเวลาเวิร์กช็อปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีเหมือนข้อผิดพลาดระหว่างอะไรเงี้ยนิดหน่อยค่ะ ก็ต้องขอให้ให้อภัยกันนิดนึงค่ะ เพราะว่านักแสดงใหม่ แต่ว่าพวกเราก็พยายามเต็มที่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาพลาดนี่ก็คือตบก็ตบจริงเลยครับ เต็มเต็มอะไรเงี้ย
ตบ จริงมีจูบจริงไหม
จูบจริงเหรอครับอยากรู้ต้องรอดู
ทำไมอะต้องต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องให้ราคานิด หรือว่าต้องแบบว่าโปรโมทนิดหนึ่งคนจะได้ไปดูไง
ก็ไม่แต่คนเห็นแล้วในใน teaser นะฮะว่ามีว่าว่าว่ามีฉากจูบด้วยครับแต่ว่าแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่ามันมีเทคนิคอยู่ครับแต่ว่ารับรองว่ามันไม่ใช่เทคนิคแค่ใช้มุมกล้องมันมีเทคนิคอย่างอื่น
จริงไหม อ๋อ มือบังไง
เดี๋ยวไปดูแล้วกันครับ
เอาเป็นว่าจะใช้เทคนิคอะไรจะจับได้ไม่ได้ต้องไปดูในละคร
แต่แต่ ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้จูบจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่เปอร์เซ็นต์อื่นก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขนาดไหน
อย่างทุกคนฮือฮานะละคร
ฮือฮาฮือฮากันไป
นะเออ แอบเขินอ่ะน้องแอบเขิน
ก็ก็อันนี้อันนี้บอกนิดนึงพอพอผมจูบแล้วเขาก็ร้องไห้จริงๆที่ร้องไห้เพราะว่าผมเป็นผมเป็นคนจูบฮะถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไม่ร้องไห้
ไม่ใช่อาจจะร้องไห้อยากให้จูบมากกว่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่น้องบอกไม่ใช่ทั้งสองอย่างแกงส้ม
เออเพราะว่าก่อนก่อนก่อนเล่นคือกินกินน้ำพริกกันมาแล้วก็
เออ ต่างคนต่างกิน
พ่นพ่นพ่นใส่กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ก็เกิดอาการร้องไห้ขึ้นมา
ก็ดีก็เสมอภาคกันไปไงต่างคนต่างกินไงอีกคนกินอีกคนไม่กินลำบากนะอ่ะแอบกดดันแอบคาดหวังอะไรกับละครเรื่องแรกยังไงบ้างกดดันไหมว่ากระแสความนิยมหรือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบว่าเล่นแข็งเป็นสากกระเบือเลยเล่นแบบไม่ได้เรื่องเลยหรือดีมากโอ้เล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เสมอภาคกันไป ฮะ คือ ไม่คือคือเราก็ถามว่ากดดันไหมก็ก็คงไม่ได้กดดันถึงขั้นเครียดฮะคืออย่างที่บอกว่าเราทำเต็มที่ทั้ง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 สองคนแล้วก็คือผลจะออกมาเป็นยังไงก็ก็เราก็ก็ยอมเราก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าคือสิ่งที่คาดหวังคืออยากให้คนดูสนุกมากกว่าคือเราหวังว่าเราแสดงออกไปแล้วก็เล่นกันไปเนี่ยคือคนดูถ้าเขาคืออยากให้เขารู้สึกว่ามันโอเคมันมันอินแล้วก็สนุกกับเรื่องราวที่มันเข้มข้นมากกว่าแต่ว่าถามว่ากดดันจนเครียดไหมก็คงไม่
ค่ะ แล้วปันปันล่ะคะ
ค่ะก็
คาดหวังไว้กับละครเรื่องแรกยังไงบ้างว่าแบบว่า
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกค่ะได้เล่นรอดได้เล่นออกมารอดก็แบบว่าพอใจมากแล้วค่ะ
<laughs> สามารถเล่นเล่นได้
ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะแบบว่าไม่รอดแน่ๆค่ะแต่ว่าก็อยากให้คนดูสนุกค่ะแล้วก็เหมือนอินไปกับบท
แค่นั้นก็คือถ้าเกิดว่าเรตติ้งเป็นยังไงคนดูจะชอบหรือเปล่าเราไปแบบว่าไป control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้
ค่ะก็อยากให้คนดูสนุก
ว่าคนจะ แค่นั้นก็จบ
ก็คงมีลุ้นๆบ้างฮะแบบมีลุ้นว่าแบบเออมันจะออกมาไงก็คืออยากคือเราก็คือผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากให้แบบมีคนรอบรอบข้างบอกว่าเออมันออกมาดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ถ้าสุดท้ายแล้วถ้ามันออกมาแล้วมันมีกระแสอย่างอื่นเราก็พร้อมจะยอมรับเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่
ก็ พร้อมจะยอมรับข้อติชม
ใช่เพราะเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
เนื้อเรื่องแรกเนอะใครจะมาชมทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้นะถ้าเกิดเขาติติชมด้วยความแบบใส่ใจเราหรือว่าชื่นชอบหรือว่าแบบว่าดูผลงานของเราเราก็น่าจะ
<laughs>
happy
เพราะพวกเราก็ต้องมีข้อที่ต้องไปเอาไปพัฒนาอีกเยอะเลย
พอใจ
เยอะมาก
ค่ะค่ะ
เอาก่อนเล่นละครเรื่องนี้ต้องไปเรียนการแสดง
ฮะ
ยังไงบ้างแกงส้ม
ก็ก่อนก่อนที่จะ เอ่อเปิดเปิดกล้องนะเขาก็พอเขาก็ให้เราเรียน acting แล้วก็ เหมือนเข้าเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับเวิร์กช็อปคู่กันแล้วก็คู่กับนักแสดงคนอื่นด้วยครับก็อย่างอย่างผมเนี่ยก็จะเรียนประมาณ สองเดือนแล้วก็ เข้าเปิดเปิดเปิดกล้องเลยอะไรเงี้ยแต่น้องปันปันจะเรียนก่อนผมแป๊บเดียวแป๊บหนึ่ง ใช่ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เน้นเลยคือเป็นหลักสูตรเรียกว่าเร่งรัดอย่างนั้นก็ว่าได้เพราะว่ามา
เหมือนแบบว่า
รวบรัดเลย
ใช่คือมาปุ๊บแล้วก็
แบบโฟกัสโฟกัสบทเลย
โฟกัสบทเลยคือมีปูพื้นฐานกันสักนิดนึงแล้วก็เข้าบทเลย
เราได้วิชาความรู้อะไรจากการเรียนการแสดงคะ
เยอะมากเลยค่ะตั้งแต่พื้นฐานการพูดที่ชัดการแบบ movement อะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการคิดคือต้องคิดจริงๆเหมือนแบบแสดงแต่ไม่ใช่ค่ะการแสดงก็คือเหมือนการเป็นจริงๆตอนแรกหนูอาจจะไม่เข้าใจค่ะว่าแบบแสดงก็คือการแบบท่องเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอครูเขาก็สอนว่าแบบเหมือนเราใช้ชีวิตประจำวัน ก็ช่วยได้เยอะ
ทุกวันนี้ตอนที่ไปกองถ่ายระหว่างตอนที่ถ่ายละครคุณแม่ตามไปเฝ้าหรือตามไปให้กำลังใจทิ้งหนูเลย
คุณแม่ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เข้าไปเลยค่ะตั้งแต่ถ่ายมาไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะเพราะคุณแม่กลัวหนูแบบว่ากลัวหนูเกร็งค่ะแล้วก็กลัวคนจะแบบเออมาเกรงใจคุณแม่ไม่กล้าดุหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณแม่ก็
เอ
เออ
เลยแบบว่าเออให้ปันปันทำเต็มที่แล้วก็คุณแม่ก็จะคอยให้กำลังใจที่บ้าน
อ
มีแบบว่าโดนดุเหมือนกัน
ค่ะ
หนูโดนมีโดนดุบ้าง
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็เขาก็มีสมมติเราทำอะไรที่ต้องแก้ไขเขาก็จะเตือนเรา
ไม่ขนาดนั้น ร้องเพลงประกอบละครด้วยเพลงเต็มใจ
ใช่ครับ
ตกลงเต็มใจนะ
ก็เต็มใจมากครับเต็มใจมากๆครับคือเป็นเป็นเพลงที่ถูกนำมาใช้ในละครครับก็เพลงนี้เหมือนกับว่าเราเราแต่ง
แกงส้ม เต็มใจมาก ค่ะ แต่งเองด้วย
ใช่แต่ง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 เนื้อเองครับก็คือพื้นฐานของมันเลยที่ที่เนื้อเพลงนี้ก็คือจริงๆก็เราได้แรงบันดาลใจมาจากเนี่ยแหละครับ การเป็นเอ่อชนะศึกนี่แหละครับเพราะว่า อย่างที่เรื่องเรื่องที่ที่ที่เล่ามาก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะข้างนอกดูดูแข็งๆแต่ว่าพอเขาพอเขาได้มาเจอกับกับพิณทองมาเจอกับนางเอกอะเขาทำให้เขาแบบ อ่อนข้างในเขาก็รู้สึกว่าความรักมันมีความหมายอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ก็ ก็พอแต่งแล้วเนี่ยเราก็ยื่นให้กับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เขาก็ เออเขาก็บอกว่าเออมัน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 โอเคมันเข้ากับละครแล้วเขาก็ได้ได้นำไปใช้ในละครด้วยครับ
จากคนที่แข็งแข็งอยู่มาเจอนางเอกอ่อนเลยทันที
ใช่ครับอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเลย
อ่อนเปรี้ยเพลียแรง
เออ
นะอยากรู้ว่าจะอ่อนเปรี้ยเพลียแรงขนาดไหนต้องไปตามดูในละครนะ
อ๋อ
อันนั้นปัญญาอ่อนแล้วนะ นะต้องตามดูนะกับมนต์รักนะว่าจะยังไงนะจะมีฉากสวีทหวานแหววอะไรกันขนาดไหน
ครับ ใช่
อ่ะ ถามอีกนิดหนึ่งว่าระหว่างการเล่นละครกับการร้องเพลงเนี่ยยากง่ายต่างกันขนาดไหนอะไรง่ายกว่ากันแกงส้ม
คือ ร้องร้องเพลงง่ายกว่าเพราะว่าด้วยที่ว่าเราเราร้องมานานแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเราเป็นอะไรที่เราคล่องกว่าใช้คำว่าเราเราคล่องกว่าแล้วก็คือพอเป็นเอ่อการแสดงปุ๊บมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆแล้วก็เราต้องต้องต้องเรียนรู้เหมือนกับว่าเราเราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ง่ายกว่า
กับกับการแสดงก็จะยากกว่าก้าวแรกอะไรเงี้ยก็คือจริงๆมันก็มีส่วนที่คล้ายกันคือไม่ว่าจะเพลงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการแสดงเนี่ยมันก็ต้องตีความเหมือนกันแต่ตีความเพลงเนี่ยบางทีมันเอามาจากตัวเราซะเยอะไงฮะ เอามาจากประสบการณ์ของตัวเราเยอะแต่ว่าพอเป็นเอ่อละครเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องไปหาจากที่อื่นแล้วคราวนี้มันจะจับยากขึ้นเพราะว่าบางทีเรา เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดกับตัวละครเนี่ยเราไม่เคยเจอเราไม่เคยไม่เคยได้รับแล้ว พอเราไปเล่นบางทีมันเราอาจจะแบบเราอาจจะนึกไม่ออกว่ามันรู้สึกยังไงเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันรู้สึกอย่างนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม
อืมก็ต่างที่ว่าต่างกันแต่ว่าก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันไปเป็นศาสตร์ของ
ใช่ครับ ใช่
ศิลปะเป็นเรื่องของบันเทิงก็
ใช่
แยก
ครับผม
อ่ะแล้วน้องปันปันล่ะคะมีคุณแม่เป็นนักร้องมีอยากจะร้องเพลงหรือคุณแม่หรือพี่ชายบ้างไหมแกงส้ม
ค่ะ
แหมคนนี้ก็ใกล้แล้วนะ
เออ
ค่ะ
เออ
เออ
ก็ก็
เห็นบอกจะออกพงออก
อ๋อใช่ค่ะก็
เพลงเทปอะไรยังไง
หนูอยู่กับ เอ่อค่าย Frontage ที่แกรมมี่อะค่ะแล้วก็อาจจะมีซิงเกิลปีหน้า
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังทำแนวอยู่ว่าจะไปร้องแนวไหน
ซิงเกิลแรกนี่เราได้มีส่วนร่วม อะไรกับเพลงแรกซิงเกิลแรกของเราบ้างหรือเปล่า
อ๋อก็ อาจจะ มีเล่นเครื่องดนตรีอะค่ะเพราะว่าหนูก็เล่นดนตรีตั้งแต่เด็ก แต่ว่าก็ยังยัง
มีความสามารถหลากหลายนะ
ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาแนวไหนก็ยังไม่รู้
เห็นไหมเนี่ยน้องไม่ธรรมดา จริงๆเลย
ใช่ครับ น้องก็เป็นสายกีฬาแล้วก็มีดนตรีได้ด้วยโอ้โห
ดนตรีด้วย นักแสดงด้วย
นักแสดงด้วย
แย่งอาชีพเราหมดแล้วนะเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมก็ตกงานแล้วครับอีกครับ
นะแกงส้ม เออ
<laughs>
อ่ะกับผลงานเพลงเป็นยังไงบ้างแกงส้ม
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ซิงเกิลใหม่นะครับล่าสุดออกมาเพลงเป็นใจใช้ในละครด้วยนะครับก็ตอนนี้
อืม
เอ็ม วี ก็ออกออกมาแล้วนะครับออกมาวันนี้ก็คือ ก็ต้องบอกว่าผลตอบรับก็โอ้โหต้องบอกว่าดีดีมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ชื่นชอบในเพลงนี้แล้วก็หลายๆคนถามถึงเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเพลงอื่นๆหรือว่าเรื่องอัลบั้มเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ทำอยู่เหมือนกันอยู่ในขั้นตอนการ เลือกเพลงทำเพลงแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีอาจจะออกมาได้ดูอัลบั้มเต็มกัน
อืมบอกว่าแต่งเนื้อร้อง
ฮะ
ด้วยรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับแล้วที่โมก็แต่งท่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คนไหนโสดก็แต่งท่อนแรปคือคือต้องบอกว่าโชคดีที่พี่ๆเขาเปิดกว้างให้ให้เราได้ทำงานเต็มที่
หลังจากนั้นเขาก็จะรู้แล้วไม่ควรจะเปิดกว้างให้มาก
เพราะว่าเปิดกว้างปุ๊บแล้วก็ แล้วก็
ขายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ขายได้
เอออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออนะก็ถือว่าเรามีโอกาส
ฮะ ครับ
แล้วก็แบบว่าคืออ่ะพี่ให้การสนับสนุน
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ที่เขาแบบเออเห็นเห็นเราอยากที่จะทำแล้วเขาก็เลยแบบเปิดโอกาสให้เราได้ทำ
เอาเพลงที่แต่งท่อนแรปกับ featuring กับโดมอ่ะร้องให้พี่ฟังหน่อย
อ่า เอาท่อนไหนครับ
ท่อนแรปก็ท่อนไหนก็ได้สักท่อน
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง
อื
อ่า
มอ่ะตบตบมือ
เย้
ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะที่สนับสนุนให้โอกาสแกงส้มก็คงจะรู้แล้วว่ากลัวจะให้โอกาสต่อไปหรือไม่
ครับ ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาในช่วงแรกของเราหมดลงแล้วแกงส้มและน้องปันปันยังไม่หมดนะเรายังมีเรื่องเล่าเรื่องพูดเรื่องคุยเรื่องถามอีกมากมาย
ครับ จ้ะ ได้เลยครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะกลับมาพบกับตัวตนของเขาและเธอให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ